สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอประทาย
There's a little cat so soft and small.
จัด อบรมการจัดทำบัญชีครัวเรือนและบัญชีต้นทุน อาชีพ
She loves to jump and play with a ball, with her fluffy tail and tiny paws.
ภายใต้โครงการ พืชที่ชอบ ดินที่ ใช่สู่รายได้ที่ยั่งยืน จังหวัดนครราชสีมา
She chases mice without a pause.
โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อแก้ไขปัญหา รายได้ที่ไม่มั่นคงและไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครัวเรือนของเกษตรกร
Meow, meow, the cat is here,
การขับเคลื่อนโครงการ ดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการภายในจังหวัดนครราชสีมา
playing around, full of cheer, with a little purr and a happy smile.
โดยกิจกรรมในวันนี้มี การบรรยายการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ
She'll make you laugh and stay a while.
ทักษะในการจัดทำ บัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ และการฝึกปฏิบัติการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทมี
She loves to nap in a cozy spot,
สำหรับใช้บันทึก บัญชีครัวเรือนและบัญชี
curled up tight, nice and hot.
ต้นทุนอาชีพเพื่อวาง
But when the sun comes, she's awake,
แผนการใช้จ่ายและการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ready to play and have some fun, for goodness sake. Meow, meow, the cat is here, playing around, full of cheer, with a little purr and a happy smile. She'll make you laugh and stay a while. She purrs and stretches when it's time to eat. Her whiskers twitch. She's so sweet.